ยังไงดีฮะการที่จะเอ่อบอกว่าใคร อิกนอร์ ไม่ อิกนอร์ เนี่ยมันก็
ดูง่ายอยู่นะการที่จะบอกว่าใครเป็น ignore หรือไม่ ignore เนี่ยคือคุณสนใจความเป็นไปของบ้านเมืองไหมล่ะ
คุณจะเลือกตามข่าวการประท้วง เลือกตามข่าวความคืบหน้าของร่างพรบนิรโทษกรรม หรือคุณจะเลือกตามข่าวตัวชา
คุณสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองอย่างตื่นตัวหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่เนี่ยคุณก็เป็น ignore
ซึ่งเจนเนี่ย ก็ตรงนิยามนี้เป๊ะเลยแหละ คือเจนนี่ถ้าจะให้อธิบายนะ ก็เป็นผู้หญิงชนชั้นกลาง
ค่อนไปทางรวย
ที่มีการศึกษา รู้ประวัติศาสตร์ เข้าใจสังคม คือ คือมันไม่ใช่คนโง่อะ แต่มันเลือกที่จะไม่สนใจการเมือง
เราจะไปกำหนดบังคับให้ทุกคนเนี่ยต้องมาคิดและสนใจในการเมืองแบบเราไม่ได้หรอกนะเชี่ย
ใช่เว้ย มันไม่ต้องคิดเหมือนกันหมดอะ แต่แบบอย่างน้อยอะ ความสนใจมันก็ต้องมีบ้าง คุณจะเลือกฝั่งไหน ยึดอุดมการณ์แบบไหนมันก็ได้เว้ย แต่มึงต้องมีความสนใจก่อน สนใจบ้าง ชีวิตเจแม่งวนเวียนแต่อะไรแบบเนี้ย ความรักดูงานที่มันเขียนแต่ละชิ้นดิ ก็ทำนองนี้ทั้งนั้นอะ
มันก็ปกติแหละ
โอเค โอเค